ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกันย์และราศีมังกรนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ เราเราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีนะคะ ตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกัน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธาตุดินนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยเจ็บหนักมาก่อนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องความสัมพันธ์บางอย่างที่เคยผิดหวังนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเคย เหมือนเคยเจ็บจนจุกจนรู้สึกว่า มันหนักอึ้งมากๆกับ ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ บางคนพยายามในการที่จะ ปกปิดปิดบังความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนก็ถอยห่างจากสังคมนะคะ หันไปดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับตัวเองซะเยอะนะคะ อาจจะไป รักษาแผลใจนะคะ จนคุณตกตะกอนอะไรได้บางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของ ในเรื่องของความรู้สึกทางจิตวิญญาณนะคะ บางคนหันหน้าเข้าทางธรรมเลยนะคะ จากความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่ามันเจ็บหนักมากนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยดูพยายามมากๆในการที่จะก้าวข้ามผ่านจุดๆนั้นมาได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงเมื่อก่อนเคยเจ็บหนักมาก ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนั้น บางคนเนี่ยนะคะ พอหลังจากที่จบความสัมพันธ์นั้นแล้ว คุณหันกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ได้รู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าได้มีไพ่ Hermit ด้วยนะคะ ซึ่งมองว่าความเจ็บตรงนั้นน่ะทำให้คุณได้ค้นพบบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองนะคะ หรือได้เรียนรู้อะไรบางอย่างของตัวเอง บางคนได้เรียนรู้ความสามารถของตัวเองบางอย่างเพิ่มขึ้น บางคนได้รู้เป้าหมายของตัวเองจริงๆว่าอยากจะทำอะไรยังไงกันแน่ หรือแม้กระทั่งว่าบางคนก็อาจจะได้ตกตะกอนเกี่ยวกับในเรื่องของการรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับเก้าเหรียญน่ะ พอคุณตกตะกอนหรือว่าพอคุณออกจากความสัมพันธ์แย่ๆ หรือออกความออกจากความรู้สึกแย่ๆนั้นได้ปุ๊บ คือชีวิตคุณแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากที่เคยอยู่ในจุดที่เศร้ามากๆ คือปิดตัวเก็บตัวเงียบตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็กลายมาเป็นคนที่มั่นใจอะไรในตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาโฟกัสกับตัวเองนะคะ หันหน้าใช้ชีวิต enjoy life แบบว่าสุดๆนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ในอดีตเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ ซึ่งมองว่าบอกได้ว่าความเสียใจนะคะ ความรู้สึกผิดหวังในอดีต ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเจ็บหนักมากๆเนี่ย มันทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนของคุณที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ในตอนเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ happy หรือว่าอาจจะมีชีวิตที่ดีมากกว่าเดิม มากๆ คนรอบข้างของคุณก็อาจจะสังเกตได้หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะสังเกตได้ว่าเออตอนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นน่ะเราดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะแต่ว่าพอออกมาแล้วเออชีวิตเราดีขึ้นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วคนรอบข้างก็อาจจะมองเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เกี่ยวอะไรนะคะกับ episode นี้ ก็มองว่าจากการที่ตัวคุณเองได้พาตัวเองไปอยู่ในจุดชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยแหละค่ะนะคะก็เลยทำให้คนที่เคยเดินจากไปแล้วอะรู้สึกเสียดายเมื่อมองกลับมานะคะ Energy ของคุณในช่วงนี้ได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในเรื่องของการงานนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อการเงินหรืออะไรต่างๆที่คุณทำในช่วงนี้นะคะมันดูเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือว่าประสบความสำเร็จไปอย่างที่คิดนะคะชีวิตคุณกำลัง โลดแล่นอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าสดใสเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะหรือเส้นทางที่คุณอยากที่จะไปต่อแต่ว่าในส่วนของเรื่องของความรักนะคะในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะมี energy ของคนเก่าๆกลับเข้ามาเนื่องจากความเสียดายนะคะ เขาอาจจะมาส่องมาดูคุณอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเสียดายรู้สึกอยากที่จะกลับมาพูดคุยอยากจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมายืนข้างๆคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตัวคุณเอง energy คุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Cups แล้วก็ไพ่ Six of Wands บอกตามตรงว่าตัวคุณเองก็มีความ หวั่นไหวนะคะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะเป็นรักฝังใจหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราเคยไปรักเขามากๆหรือว่าความเจ็บของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทิ้งบาดแผลไว้หนักมากคือบางคนอาจจะมี trauma จากคนคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่คนคนนี้กลับเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกหวั่นไหวนะคะส่วน energy ของเขาได้เป็น Five of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Knight of Wands นะคะซึ่งมองว่าตัวเขาเองเนี่ยในจุดๆนี้เขาว่ามีความรู้สึกค่อนข้างที่จะเสียดายนะคะ energy ชัดเจน เสียดายมากๆนะคะในการที่ ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดลอยไปแล้วเขาก็พยายามหาทางในการที่จะกลับมาอยู่นะ ดูซิว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้ของธาตุดินนะคะ จะเป็นอย่างไรอีก เขาดูพยายามในการที่จะกลับเข้ามาแต่ก็ดูเหมือนว่าธาตุดินก็พยายามที่จะผลักออกไป นะคะเขาพยายามในการที่จะเข้าหาตัวคุณเองก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เขาเท่าไหร่นะคะไม่ว่าเขาจะพยายาม มากแค่ไหนก็ตาม ธาตุดินนะคะตัวคุณเองรู้สึกยังไงคะกับคนคนนี้ ที่เขากลับเข้ามา ความรู้สึกดีๆก็ยังมีอยู่ แต่คุณเป็นพวกเจ็บแล้วจำ คุณจำได้หมดเลยเขาทำอะไรกับคุณเอาไว้ แล้ววันนั้นเขาพูดอะไรยังไงกับคุณไว้บ้าง นั่นหมายความว่าเขาน่าจะต้องเคยทิ้งคำพูดที่เป็นบาดแผลทิ่มแทงใจคุณเอาไว้จนคุณ จนคุณเจ็บและจำมาถึงทุกวันเนี้ย เออ คนคนนี้น่าจะเคยทำอะไรแบบนั้น คือสำหรับคุณอะความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ คุณก็จำได้แหละ แต่ว่าในสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้อะ อันเนี้ยชัดกว่านะคะ แล้วคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาเป็นคนที่ เอาจริงๆชีวิตของเขาเนี่ย เขาก็ต้อง เขาก็ต้องการเป็นคนที่อาจจะต้องการแสงนะคะ อยากที่จะมีคู่ครองดีๆ อยากจะคบคนดีๆ หรืออยากจะคบคนที่แบบ เหมือนนำพาให้เขาไปสู่ในจุดที่ดีกว่าได้อะไรอย่างเงี้ย เขา เองในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมองว่าตัวคุณไม่ตอบโจทย์ แต่ในตอนนี้เขาก็มองว่าคุณตอบโจทย์นะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกเสีย เสียใจนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับคุณ แต่ว่าเขาเองอ่ะไม่เคยมีโอกาสในการที่จะได้มาพูดหรือว่ามาบอกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเลย บางคนก็คือแบบว่า เหมือนละอายใจในการที่จะพูด แต่ก็รู้สึกผิดกับคุณมาตลอด จนแบบวันเนี้ย ที่เขารู้สึกว่า เออ เขาอยากที่จะกลับมา เขาก็เลยกล้าที่จะพูดหรือกล้าที่จะเข้าหาคุณ ในฝั่งของตัวคุณเองนะคะ ถึงจะรู้สึกหวั่นไหวก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคงเป็นคนที่เหมือนมีกำแพงกับเขาอยู่ดีนะคะ ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาได้โดยง่าย อืม ถามว่าแล้ว outcome ของความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นยังไง สำหรับธาตุดินน่ะ คุณเป็นคนจบแล้ว แล้วคุณจบเลย คุณจบจริงนะคะ ใครทำให้คุณเสียใจหรือทรยศกับความเชื่อของคุณน่ะ คุณ คุณให้ความสำคัญกับความเชื่อมากๆ ถ้าเขาเคยทำมันพังไปแล้ว คุณเอากลับมาไม่ได้ คือแบบมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆ คือถ้าเขาทำแบบนั้น เองอะไรเงี้ย แล้วก็คนคนนี้อาจจะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นในสองสัปดาห์ตรงนี้จะมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว แต่ตัวคุณเองอาจจะมีแกว่งบ้างนะคะในบางช่วง แต่ท้ายที่สุดคุณจะตัดสินใจได้ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองนะ ว่าคุณจะ เปิดโอกาสให้เขามากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าซิดูจาก energy น่าจะผ่านมาและผ่านไปตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขา เพราะว่าบางคนคุณมีความรู้สึกว่าคุณให้โอกาสเขามามากพอแล้วค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ